สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอเนื้อหาและส่วนเสริมและข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีในอนิเมะของเรื่อง Overlord โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นของซีซั่นที่ สอง ตอนที่ สี่ และ ห้า รวมกันนะครับ โดยเราจะรวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจรวมถึงเนื้อหาที่ถูกตัดออกนำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เอาละครับ ไปเริ่มเนื้อหากันเลยครับ สำหรับการเรียกรวมพลของไอซ์นั้น โคคิวทัสรู้สึกหนักอึ้งเป็นอย่างมาก สาเหตุก็มาจากการที่เขาปราชัยต่อลิซาร์ดแมน เขานั้นคิดเสมอว่าตนคือดาบที่คอยกำจัดศัตรูตามคำสั่ง แต่เมื่อดาบเล่มนี้ใช้การไม่ได้แล้ว เจ้านายอาจจะทอดทิ้งไป เจ้านายคนสุดท้ายที่อยู่กับพวกตน แค่คิดเรื่องนี้ โคคิวทัสก็หนาวสั่นไปสุดขั้วหัวใจ ทั้งๆที่ตนเองนั้นก็มีความต้านทานความหนาวเย็นอยู่แล้วแท้ๆ ยิ่งคิดไปว่าหากการที่ตัวเองสัมภาษณ์แบบนี้ แล้วทำให้เจ้านายผิดหวัง รวมถึงผู้พิทักษ์คนอื่นๆ โคคิวทัสก็ไม่รู้เลยว่าจะเอ่ยคำขอโทษอย่างไรดี หากในครั้งนี้ถูกเจ้านายตำหนิก็ไม่เป็นไร จะถูกฆ่าหรือสั่งให้ฆ่าตัวตาย โคคิวทัสยินดีที่จะทำครับ ขอเพียงแค่ไอซ์ที่เป็นเจ้านายคนสุดท้าย ไม่ทอดทิ้งนางสาลิกไปก็พอ สำหรับกองทัพที่ไอซ์ใช้เปิดตัว รวมถึงเหล่าผู้พิทักษ์ ทหารชุดแรกนะครับ เป็น skeleton ที่มีจำนวนมากที่สุด โดยจะสวมใส่ breastplate หรือเกราะอกนะครับ ในมือจะมีโล่ทรงสามเหลี่ยมที่เรียกว่าไคชิล ส่วนมืออีกข้างถืออาวุธที่แตกต่างกันออกไป ขณะที่ข้างหลังนะครับสะพายกระบอกลูกศรกับ composite bow หรือธนูทดกำลัง ซึ่งเหล่านี้เป็นกองทหารที่สามารถทำการรุกและรับได้ทั้งระยะใกล้และไกล ถัดมาก็คือทหาร skeleton ที่สวมใส่ breastplate เหมือนกัน แต่จะมีผ้าคลุมสีแดงอยู่ด้วย แต่ในอนิเมะไม่ได้ใส่ผ้าคลุมมานะครับ โดยจะใช้ round shield หรือโล่กลม มืออีกข้างจะถือ bastard sword และสวมหมวกเหล็กนะครับ สุดท้ายคือทหาร skeleton ที่มีน้อยที่สุด แต่ก็มีอาวุธครบมือ สวมใส่ชุดเกราะ full plate สีทองที่ดูงดงาม ถือหอกที่มีประกายเจิดจ้า และสวมผ้าคลุมสีแดงฉาน ซึ่งอาวุธที่ทหาร skeleton ใช้ทุกตัวล้วนแล้วแต่เป็นอาวุธเวทมนต์ สำหรับเวทมนต์ที่ไอซ์ใช้ในการแช่แข็งสร้างทะเลสาบนั้น เวทมนต์นี้มีชื่อว่า The Creation หรือปรับเปลี่ยนฟ้าดิน เป็นหนึ่งในเวทมนต์ระดับสุดยอดที่สามารถใช้ได้แค่วันละสี่ครั้ง The Creation นี้เป็นเวทมนต์ระดับสุดยอดที่เปลี่ยน field effect ถ้าไปที่อิกดาซิลนะครับ ก็มีเป้าหมายในการป้องกันไอร้อนของเขตภูเขาไฟ หรือควบคุมไอเย็นในเขตเยือกแข็ง ที่ไอเปิดตัวด้วยเวท Creation นี้นะครับ ส่วนหนึ่งเพราะต้องการทดลองขอบเขตของเวทนี้ด้วย เพื่อที่จะดูว่าสามารถส่งผลเอฟเฟกต์ของเวทมนต์ได้กว้างแค่ไหน คทาประจำกิลด์ Staff of I Un Go ที่ไอนำออกมาด้วยนั้น ไม่ใช่คทาของจริงนะครับ โดยคทานี้ถูกสร้างขึ้นจากการทดลอง แต่สภาพภายนอกนั้นก็ใกล้เคียงกับของจริงมากเลยทีเดียวครับ ท่าที่โคคิวทัสใช้ในการลดจำนวนลิซาร์ดแมนลง ท่านี้มีชื่อว่า Frost Aura มันเป็นความสามารถของ Knight of New High เป็นพลังวิเศษในการใช้ไอเย็นสุดขั้วสร้างความเสียหาย และสกัดการเคลื่อนไหวของศัตรูเล็กน้อย ซึ่งโคคิวทัสก็ไม่ได้ปล่อยออกมาแบบเต็มกำลัง ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ความเสียหายของมันจะลามไปถึงเหล่าลิซาร์ดแมนที่คอยดูอยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งไอเย็นที่ลดพลังลงนี้ก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตร และมันก็เพียงพอครับในการจัดการลิซาร์ดแมนทั้ง เจ็ดสิบห้า ตัวที่วิ่งเข้ามา เหลือเพียงแค่ ห้า ตัว คือพวกหัวหน้าเผ่าและซาริวสุแค่ ห้า ตัวเท่านั้นครับ สำหรับดาบที่โคคิวทัสนำออกมา มันเป็นดาบที่มีใบมีดความยาวเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ชื่อของมันคือซังชินโตโอ และมันยังเป็นอาวุธที่มีความคมมากที่สุด จากในบรรดาอาวุธ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นของโคคิวทัส และดาบเล่มนี้ก็ยังเป็นอาวุธที่โคคิวทัสผูกพันมากที่สุด นั่นก็เพราะว่าซังชินโตโอ คือดาบของผู้ที่สร้างโคคิวทัสขึ้นมานั่นเองครับผม ในตอนที่มีการพูดถึงให้โคคิวทัสเป็นผู้รับผิดชอบการปกครองลิซาร์ดแมน ไอได้พูดว่าหากต้องการไอเทมอย่างขนนกสวรรค์ก็บอกได้นะ ในเกมอิกดาซิลนั้นนะครับ สามารถเปลี่ยนเผ่าพันธุ์กลางคันได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถเปลี่ยนได้อย่างอิสระ เนื่องจากมีเงื่อนไขหลายข้อ และไม่สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ หนึ่งในเงื่อนไขนั้นก็คือไอเทมครับ ยกตัวอย่างเช่น ตำราผู้วายชน ใช้สำหรับเปลี่ยนเป็นเอลเดอร์ลิสหรือเมล็ดพันธุ์แห่งความเสื่อม ใช้สำหรับเปลี่ยนเป็นอิม ส่วนขนนกสวรรค์ที่ไอพูดถึงนั้น ใช้สำหรับเปลี่ยนเป็นแองเจิล สำหรับบัลลังก์กระดูกที่เดมิเอิร์ธทำขึ้นมานะครับ ความจริงแล้วเดมิเอิร์ธนั้นชอบการสร้างของแบบนี้มากๆเลยครับ เขานั้นชอบเลียนแบบการเป็นช่างก่อสร้าง ความชื่นชอบของเขานั้นก็มีตั้งแต่งานหัตถกรรม ไปจนถึงงานเครื่องเรือนเลยทีเดียว สุดท้ายนะครับ เรามาคุยกันถึงฟอสเพนกันนะครับ ฟอสเพนเป็นอาวุธที่จะแสดงพลังที่แท้จริง ก็ต่อเมื่ออยู่กับเจ้านายที่แท้จริงเท่านั้น และการที่ซาริวสุได้ฟอสเพนมาอยู่ในครอบครอง นั่นก็เพราะเขาสามารถเด็ดหัวเจ้าของฟอสเพนคนเก่ามาได้ และผู้ที่ครอบครองฟอสเพนคนก่อน ก็คือลิซาร์ดแมน ซึ่งเป็นถึงหัวหน้าเผ่าชาร์ปเอท และความสามารถพิเศษของฟอสเพนจะใช้ได้แค่วันละสามครั้ง ซึ่งที่ซาริวสุสามารถเอาชนะหัวหน้าเผ่าชาร์ปเอ็ดมาได้ นั่นก็เพราะหัวหน้าเผ่าชาร์ปเอ็ดนั้น ใช้ความสามารถของฟอสเพนครบสามครั้งไปก่อนหน้านั้นแล้วนั่นเอง สำหรับอาวุธชิ้นนี้ก็มีตำนานเล่ามาว่ามันถูกสร้างจากน้ำแข็ง ซึ่งเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว จากทะเลสาบที่ไม่เคยเยือกแข็ง โดยมันมีพลังเวทอยู่ด้วยกันสามชนิด หนึ่งคือการรวบรวมไอเย็นไว้ที่ตัวดาบ เพื่อสร้างความเสียหายแก่ผู้ที่ถูกฟัน สอง Icy Bird ท่าไม้ตายที่ใช้ได้แค่วันละสามครั้ง และ สาม ครับ คือพลังในการปกป้องผู้ครอบครองจากไอเย็น แต่ถึงแบบนั้นก็ไม่ได้สามารถปกป้องความเสียหายจากการใช้ท่า Icy Bird ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วถ้าใครนะครับ อยาก support พวกผมโดยตรง ตอนนี้ช่องผมมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support กันเรื่อยมา และถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติม และอยากพูดคุยกันนะครับ มาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ